ก็ สวัสดีครับสมาชิกชาว PCP ทุกท่านนะครับผม หลังจากที่ช่วงหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปมานานนะครับผมก็ เพื่อนๆสมาชิกหรือพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คงเข้าใจกันดีนะครับว่าฤดูนี้นะครับ เป็นฤดูแห่งการหว่านไถนะครับผมฤดูทำนานั่นเองนะครับ ก็จะยุ่งอยู่กับการทำนานะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพามาชมบรรยากาศนะครับ ยามเช้านะครับตามท้องไร่ท้องนานะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ที่มีไร่มีนานะครับตอนนี้ได้ทำการหว่านไถหรือว่า ดำนา ทำนากันเสร็จหรือยังนะครับผม วันนี้ก็จะมาชมนาดำนะครับ เป็นการทำนาแบบโบราณนะครับ ทุกวันนี้ก็หาดูยากนะครับ ส่วนมากเขาก็จะหว่านกันนะครับ ข้อดีของนาดำนะครับก็คือ มันจะสามารถกำจัดวัชพืชนะครับหรือว่ากำจัดวัชพืช แบบ ได้ง่ายนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ หญ้าหรือว่านั่นที่ขึ้นตาม นานะครับมันก็ไม่ทันข้าวนะครับ แต่ถ้านาหว่านนะครับถ้าหญ้ามันเยอะนะครับมันก็จะคุมยากนะครับต้องใช้สารเคมีนะครับ นาดำนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีมากนะครับ ก็ มีปุ๋ยอินทรีย์ขี้วัวหรือขี้ไก่นะครับผม ใส่ก็ไม่มากนะครับ จะมีปุ๋ยเคมีแค่สูตรสำหรับแตกกอแล้วก็ เร่งใบนะครับแค่นั้นนะครับ ก็ไม่มากอะไรนะครับ ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ หน้าฝนนะครับ โหนะครับ ตอนนี้มีฝูงบินต่ำนะครับเยอะมากเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็น นกอะไรล่ะนกปากห่างนะครับที่จะมาคอย กินหอยนะครับ กำจัด เป็นพวกกำจัดหอยนะครับ กำจัดได้ดีนะครับ อย่าไป จับเขานะครับพวกนี้ มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศมากนะครับ บางคนก็ไปยิงนะครับ ผมจะชอบทำปืนนะครับ แต่ไม่ชอบยิงนกพวกที่ว่ามีประโยชน์อย่างนี้นะครับผม แต่ก็เข้าใจนะครับว่าคนเรานะครับ การหาอยู่หากินนะครับ มันก็สู้เพื่อปากท้องนะครับ แต่เราก็ต้องเลือกนะครับ ว่านกประเภทไหนควรยิงหรือว่าไม่ควรยิงนะครับ นกไหนที่เขาอนุรักษ์เราก็อนุรักษ์ไว้หน่อยนะครับ เผื่ออนาคตลูกหลานของเรานะครับ ได้ดู ว่าไม่ใช่เห็นแต่ในรูปนะครับ ว่านี่เสือ หรือว่า ช้างแมมมอสอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้ลูกให้หลานได้ดู แล้วก็มันมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศนะครับ ให้มันสมดุลนะครับ ธรรมชาติ ทุกวันนี้ธรรมชาติก็ไม่ ค่อยสมดุลแล้วครับ หน้าฝนก็ไม่เป็นหน้าฝนนะครับ หน้าหนาวก็ไม่หนาวนะครับ หน้าร้อนนี่โอ้โห ใครไม่มีแอร์นี่ก็ นอนยากนะครับ บรรยากาศหมอกบางๆนะครับ กับท้องไร่ท้องนานะครับ ตอนนี้ข้าวกำลังเริ่ม ติดแล้วครับ เขียวแล้วครับ กำลังจะแตกกอแล้วครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ บางท่านนะครับ ก็ไปทำงานอยู่ที่ กรุงเทพนะครับ ไม่ได้มีโอกาสเนาะ ได้เห็น ท้องไร่ท้องนานะครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาบรรยากาศ ท้องนานะครับ มาฝากกันนะครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมนะครับ ลงคลิปแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์หรือว่าแชร์นะ มานะครับ ผมจะทำให้นะครับ ถ้าทำได้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับผม ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ